อ่ะครับ เรามาอยู่กับ ID นี้ต่อเลยครับ ชอบลืมกระเป๋าใช่ไหมอ่ะจัดก่อนเลยกระเป๋า เข้ามาถ่ายกระเป๋าไว้ก่อนเลย อันแรกเลยอ่ะกระเป๋ามีประมาณนี้นะครับ เครื่องประดับของกระเป๋ามี4ชิ้น ID นี้ 9,900 บาท เราจะได้อะไรบ้าง ผูกเฟซทวิตเตอร์ยกหมดนะครับ 9,900 บาท อ่ะ เรามาดูกันนะครับ เราจะได้อะไรบ้างนะ อ่ะ เดี๋ยวไปเปิด RP ก่อนไหนๆก็จิ้มมาละเลเวล70 นะ อ่ะ ออกลำบากด้วยไป 9,900 บาทนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ เราไปดูที่ชุดนะ ชุดเซ็ตก็จะมีประมาณนี้นะครับ กระเป๋าเสื้อผ้า อ่ะ ชุดเลือกอะไรครับ 9,900 บาท ส่วนหัว อ่ะ ช่วงนี้ฝนก็ตก หมวกนะ กระเป๋าอีกรอบหนึ่ง ทีนี้จะได้ไม่ลืมละ อ่ะ โอ้ วัตถุดิบมี7อันนะ ยังเหลืออยู่ ส่วนอื่นๆ ร่ม เครื่องบิน ระเบิด ไปไวนิดนึงครับ 9,900 บาทนะครับ รถปิกอัพ skin รถประมาณนี้นะ อ่ะ ไปดูที่ skin ปืนไฮไลท์ของงานเช่นเคย AK Level 1 นะครับ กิ้งก่า Level 4 The Full Level 1 ปืนอื่นๆนะครับ Little Pony Level 5 Sniper มี3กระบอกคา3กระบอก อ่ะ ปืนพกนะครับ 9,900 บาท ผู้ขาย เป็นคนกำหนดราคามาเช่นเคยนะครับ ทุก คลิปนะครับ ฉายาตามนี้นะ กรอบรูปนะครับ เห็นกรอบรูปแล้ว นึกถึง ID M4 น้ำแข็ง 8,000 กรอบคอน 5 ซีซั่นเลย คนขายขายแบบลดกระฉูดเลยนะ ผมก็โพสต์ไปพักหนึ่งนะ ก็ไปดันนะ ถึงจะมีคนมาเอาอันหนึ่ง แต่ตอนแรกผมเปิดมา 10,000 ด้วยแหละ บางทีเขาก็รีบนะครับ ในคลิปเนี่ย มาฝากขายเนี่ย ทุกไอดีอ่ะ เดี๋ยวจู่ๆก็ลด แต่ก็ถูกใจก็มาเอาไปเลยครับ บางทีเขาก็ไม่ลด จะบอกว่าผมบอกว่าลด แต่บางทีถ้ามันตั้งมันนานๆแล้วคือเขาก็ไม่ลดนะครับ ราคาก็คือคงตามนั้นเลยนะ เพราะว่าถ้าลดมากเขาก็คงจะขาดทุนนะ ตามนี้ครับ ขอบคุณเช่นเคยครับ 9,900 บาท เฟซ ทวิตเตอร์ยกหมด สวัสดีครับผม